อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ ขอความรักความเมตตาจากอัลลอฮ์จงประสบแด่บรรดาผู้ปกครองตลอดจนนักเรียนที่เคารพรักทั้งหลายครับอัลฮัมดุลิลละห์นะครับวันนี้เรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในวิชาอัลอัคลากนะครับเป็นวิชาซึ่งที่พูดเกี่ยวกับวิชาสังคมและจริยธรรมอันอิสลามนั่นเองนะครับในเมื่อว่าเราอยู่สังคมและจริยธรรมของอันอิสลามนั้นเราควรใช้ชีวิตอย่างไรนั่นเองนะครับอยากให้นักเรียนเข้ามาดูวิดีโอที่ครูทำการสอนนะครับเพราะว่าวิดีโอที่ครูทำการสอนเนี่ยนะครับครูจะออกเป็นข้อสอบประมาณ 80% นะครับให้นักเรียนตั้งใจฟังนะครับและก็ตั้งใจดูนะครับอ้าวก่อนอื่นนะครับ ที่เราจะเข้าบทเรียนนะครับ เพื่อที่จะให้การเรียนการสอนของเรานั้นมีความสิริมงคลให้เราอ่านดุอานะครับนักเรียนยกมือและอ่านดุอาตามครูเลยนะครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลลอฮุมมัฟตะอะลัยนา ฮิกมะตะกะ วังซุดอะลัยนา มินคอซาอินี เราะห์มะติกะ ยาอัรฮัมัรรอฮิมีนอามีนยาร็อบบัลอาลามีนนะครับวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องมารยาทต่อผู้อาวุโสนะครับมารยาทต่อบุคคลซึ่งที่เป็น ผู้ใหญ่ซึ่งที่อายุเยอะกว่าเราเราควรในการที่จะนะครับปฏิบัติตนอย่างไร นะครับข้อหนึ่งเขาบอกว่าอิสลามสอนให้มุสลิมทุกคนมีมารยาทดีต่อผู้อาวุโสกว่าเช่นการให้เกียรติผู้อาวุโสการมีนอบน้อมเป็นต้นนะครับเราต้องให้เกียรติผู้อาวุโส นะครับและก็ต้องมีการนอบน้อมแก่คนซึ่งที่เป็นผู้อาวุโสนั่นเองนะครับเจอผู้อาวุโสนะครับพูดดีๆนะครับเช่นแชร์สบายดีไหมโต๊ะสบายดีไหมนะครับพูดในการที่จะให้เกียรติผู้อาวุโสนั่นเองนะครับหรือเราเจอแชร์โต๊ะที่ไหนเดินไม่ไหวเราก็สามารถในการที่จะพยุงได้นะครับเพื่อที่แสดงให้เรานั้นเป็นบุคคลซึ่งที่มีมารยาทที่สวยงามนะครับหรือเวลาเราเดินนะครับผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยนะครับให้เรานะครับก้มหัวหน่อยเพื่อที่จะแสดงความนอบน้อมนั่นเองนะครับก็มีเด็กบางคนเนี่ยเวลาเจอนะครับผู้ซึ่งที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยนะครับเดินเชิดหน้าเลยนะครับไม่ได้ศาสนานะครับสอนให้เราในเมื่อว่าเจอผู้หลักผู้ใหญ่ผู้อาวุโสให้เรามีการนอบน้อมนะครับเดินก้มหน่อยนะครับเพื่อที่จะให้เกียรติเขานั่นเองนะครับอ้าวท่านนบีได้ทรงกล่าวไว้ว่าไงครับผู้ใดที่ไม่มีเมตตาแก่เด็กของเราและไม่รู้จักเคารพสิทธิของผู้ใหญ่ของเราควรได้รับเขาก็ไม่ใช่พวกของเรานะครับใครที่ไม่มีเช่นผู้หลักผู้ใหญ่เหมือนกันนะครับไม่มีความเมตตาตอนเด็กเลยพูดจาตะคอกเด็กแกล้งเด็กนะครับ และผู้หลักผู้ใหญ่นะครับหรือว่าเด็กเนี่ยไม่ให้ความเคารพต่อผู้ใหญ่เลยผู้ใหญ่พูดอะไรในสิ่งที่ดีนะครับเราเป็นเด็กเราไปเถียงเขาไปโต้เถียงเขานะครับไปมองหน้าเขาอะไรเงี้ยนะครับทำให้เขานั้นนะครับ เกิดความระอาต่อตัวเราเนี่ยนบีบอกเขาก็ไม่ใช่พวกของเรานบีบอกไม่ใช่พวกท่านนบีเลยนะครับคนซึ่งที่ไม่ผู้ใหญ่ที่ไม่ให้เกียรติเด็กหรือว่าเด็กที่ไม่ให้เกียรติผู้ใหญ่นั่นเองนบีบอกไม่ใช่พวกเรานั่นเองนะครับข้อที่สองเราต้องให้เกียรติอาวุโสเช่นคำพูดที่ไพเราะนะครับเราเป็นเด็กเนี่ยนะครับเราต้องให้เกียรตินะครับพูดในสิ่งซึ่งที่อันไพเราะเช่นนะครับโต๊ะสบายดีไหมแชร์สบายดีไหมนะครับถามนะครับสุขความสุขว่าแชร์นะครับวันนี้แชร์มีความสุขไหมนะครับ เจอนะครับพูดจาดีๆกับเขานะครับทักทายนะครับในสิ่งที่ดีกับเขาชวนเขาพูดนะครับด้วยกับวาจาซึ่งที่อันไพเราะนั่นเองคำพูดซึ่งที่สุภาพนั่นเองนะครับไม่ใช่ว่าวันนี้นะครับคนที่มีอาวุโสแชร์เราพูดโต๊ะเราพูดนะครับถามว่า วันนี้ไปไหนมาเนี่ยนะครับไปตะคอกเขายุ่งทำไมล่ะอะไรเนี่ยคนแก่ก็อยู่เรื่องของคนแก่อย่างนี้ไม่ได้อันหมายความว่าแสดงว่าเราเป็นเด็กซึ่งที่ไม่มีจรรยามารยาทที่สวยงามนั่นเองนะครับ ต่อไปการแสดงกิริยามารยาทที่ดีก็คือการเชื่อฟังผู้อาวุโสนะครับผู้อาวุโสพูดอะไรแชร์เราโต๊ะเราหรือว่าคนอื่นที่อายุเยอะพูดอะไรเนี่ยเราก็ต้องมีการรับฟังด้วยถ้าหากว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งซึ่งที่ไม่ขัดหลักการของศาสนาเราก็ต้องเชื่อฟังแต่ถ้าหากว่าวันเนี้ยผู้อาวุโสใช้เราไปในสิ่งซึ่งที่ไม่ดีงามอย่างเงี้ยเราก็ไม่ ควรในการเราก็ไม่ต้องเชื่อฟังเลยเช่นสมมุติว่าผู้อาวุโสบอกว่าให้ไปซื้อยาบ้าหน่อยอะไรเงี้ยเราก็ไม่ควรในการที่จะไปเชื่อฟังนะครับเพราะมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนั่นเองนะครับบทเรียนในวันนี้ก็คืออยากให้นักเรียนทุกคนเนี่ยนะครับ มีมารยาทต่อบุคคลซึ่งที่เป็นผู้อาวุโส นะครับผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นคำพูดและการกระทำนะครับสิ่งนี้แหละเป็นสิ่งที่ท่านนบีได้สอนให้กับเรานะครับให้เรานั้น เคารพคนซึ่งที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับผู้หลักผู้ใหญ่ก็ต้องมีการเคารพเมตตาต่อเด็กนั่นเองนะครับนี่ก็คือบทเรียนเกี่ยวกับวิชาอัคลาเกี่ยวกับมารยาทต่อผู้อาวุโส อยากให้ ในสิ่งที่นักเรียนนะครับได้เรียนวันนี้นำไปปฏิบัตินะครับไม่ใช่ว่าเรียนอย่างเดียวนะครับหลังจากเรียนแล้วนะครับให้นักเรียนนำไปปฏิบัติไม่ใช่ว่าเรียนแล้วนะครับอีก3วันเจอผู้อาวุโสนะครับผู้อาวุโสเนี่ยพูดในสิ่งที่นะครับถามนิดถามหน่อยนะครับตักเตือนหน่อยนะครับทำเป็นหน้าบึ้งก็ไม่ได้นะครับแสดงว่าเรานั้นไม่มีจรรยามารยาทที่สวยงามนั่นเองนะครับก็ก่อนจบนะครับ อยากให้นักเรียนอ่านดุอานะครับเพื่อที่จะให้เรานั้นป้องกันจากโรคระบาดนั่นเองนะครับนักเรียนอ่านดุอานะครับยกมือเลยนะครับ อ่านดุอาตามครูเลยนะครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลลอฮุมมะอินนี อะอูซุบิกะ من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام آمين يا رب العالمين นะครับก่อนจบนะครับมีซิกให้นักเรียนนะครับได้ร้องกันนะครับเพลงบิลาดูนาไทยแลนด์นะครับ ช่วยกันร้องนะครับ بلادنا بلادنا تايلاند أوسيا مسابقا هي أرضنا هي أرضنا جميعا ومسقط رؤوسنا آباؤنا وأجدادنا تساكنوا فيها من زمان بالحب والوداد والسلام والأمان นะครับไปหัดร้องนะครับเพลงบิลาดูนาไทยแลนด์นะครับก็ขอจบวิชาอัคลักษ์ไว้เท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับในสัปดาห์หน้านะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์